กรมควบคุมโรคครับเขาชี้แจงและประเด็นเรื่องของการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการออกข้อบังคับบรรจุภัณฑ์ฉลากพร้อมทั้งข้อความคำเตือนสำหรับบนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดแล้วก็ทุกประเภทอืมโดยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับเขาชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลว่าให้ออกบังคับบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้มีการติดฉลากข้อความเตือนแล้วก็รูปบนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระหว่างที่รอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ได้ทันทีนะครับโดยกระแสดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงจ้าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยร่างกฎหมายที่กำลังเป็นข่าวอยู่นั้นเนี่ยได้แก่ร่างประกาศของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ฉลากพร้อมข้อความคำเตือนสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตหรือนำเข้าพศจุดๆๆที่ขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผ่านระบบกลางทางกฎหมายเออเอาเป็นว่ามันยังไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือเขารับฟังอยู่นะเออมันก็จะมี Google Form ด้วยเออต่างๆให้ไปแสดงความคิดหงคิดเห็นอะไรกันได้นะอืม